มาดูแสงตัวนี้ครับขนาดแค่ สองพันห้าร้อย ลูเมนนะครับคุณผู้ชมโอ้โห แสงของ Acer นะครับ สองพันห้าร้อย ลูเมนนะครับ ลำแสงนะครับผมเดินออกมาผมเห็นแสงพุ่งเลยครับดูครับ นี่ครับดูลำแสงที่พุ่งออกมานะครับคุณผู้ชม โอ้โห ดูครับ สุดๆจริงๆครับคุณผู้ชมสุดยอดจริงๆครับ สองพันห้าร้อย ลูเมนนะครับนี่ครับ สองพันห้าร้อย ลูเมนแต่ contrast เยอะครับตัวนี้ contrast หนึ่งหมื่น ต่อหนึ่งนะครับ contrast ได้ หนึ่งหมื่น ต่อหนึ่งเลยครับตัวนี้ แล้วก็เป็น เอ็กซ์ จี เอ นะครับ สองพัน นะครับถึงแม้ว่า สองพันห้าร้อย ลูเมนนะครับ สองพันห้าร้อย ลูเมนแต่ contrast สูงครับดูแสงที่ปล่อยออกมาครับ ดูภาพครับ อือหือ สุดยอดจริงๆครับตัวนี้ ดูแสงครับดูเราต้องดูไกลๆแบบนี้ครับแสงจะไปพุ่งเป็นลำแสงออกมาเลยครับคุณผู้ชมดูครับ อือหือ ดูครับพุ่งเลยครับ นี่เราต้องมาดูข้างๆแบบนี้นะครับแสงมันก็จะพุ่งออกมาแบบนี้ครับ ดูครับลำแสงนี่พุ่งเป็นทางยาวเลยครับ โอ้แสงดีมากครับ สองพันห้าร้อย ลูเมนก็จริงนะครับแต่แต่แสงมันดีทีเดียวครับแสง สว่างแล้วก็แจ่มครับคุณผู้ชม ถึงแม้ว่าจะแค่ สองพันห้าร้อย ลูเมนก็คุณผู้ชมก็ดูดูแสงนะครับ ดูดูแสงที่มันปล่อยออกมานะครับพุ่ง พุ่งเป็นทางยาวออกมาครับนี่ครับอือหือดูครับ ดูแสงครับดูแสงสวยๆที่พุ่งออกมาครับ แสงแรงมากครับ ดูครับดูครับดูแสง โอ้โหสุดยอดเลยนี่คือ Acer X หนึ่งสองหนึ่งหนึ่ง เค นะครับ สองพันห้าร้อย ลูเมนนะครับตัวนี้โปรเจคเตอร์ สองพันห้าร้อย ลูเมนนะครับ โอ้แสงแสงดีจริงๆครับแสงแรงมากครับ สองพันห้าร้อย ลูเมนนะครับแต่แสงแรงครับดูครับ โอ้โหสุดยอดเลยผมไม่ได้เปิดเสียงนะครับเพราะว่ามันดึกแล้วนะครับเดี๋ยวจะหนวกหูชาวบ้านเขานะครับมันดึกแล้วก็เลย ก็เลยปิดเสียงไว้นะครับ แล้วก็มาดูแสงสวยๆนะครับ เรามาดูลำแสงสวยๆที่ปล่อยออกมากันนะครับ นี่ครับดูครับ โอ้โหลำแสงพุ่งยาวเลยครับ นี่ครับลำแสงนะครับพุ่งออกมายาวเลยครับ สวยแจ่มครับสวย ลำแสงที่พุ่งออกมานี้แจ่มมากครับ นี่คือ Acer Projector X หนึ่งสองหนึ่งหนึ่ง เค นะครับดูครับดูดูภาพนะครับ อือหือ ดูลำแสงนะครับ ที่ปล่อยออกมา โอ้โห แสงดีครับคุณผู้ชมครับตัวนี้ สุดยอดเลยครับ Acer ตัวนี้นะครับ แสงแรงนะครับ contrast เยอะนะครับ brightness นะครับ หรือว่าความสว่างนะครับ สองพันห้าร้อย ลูเมนนะครับ contrast ratio นะครับ หรือว่า เขาเรียกอะไรครับ contrast นะครับ contrast ratio หรือว่า คำว่า contrast นะครับ contrast ratio ภาษาไทยเราใช้คำว่า ความอะไรนะครับ แสง ความสว่างนะครับ สองพันห้าร้อย ลูเมนนะครับ ในส่วนส่วนของ contrast ratio ผมไม่รู้ว่าภาษาไทยเขาเรียกอะไรนะครับ แต่ผมเรียกเป็นภาษาอังกฤษจนติดปากนะครับว่า contrast นะครับ contrast นะครับ contrast นะครับ contrast ratio นะครับ ในส่วนของความละเอียดนะครับ ในภาษาอังกฤษเขาจะเรียกว่า resolution นะครับ resolution ก็คือ หนึ่งพันยี่สิบสี่คูณเจ็ดร้อยหกสิบแปด นั่นเองนะครับ หรือว่า เอ็กซ์ จี เอ นะครับ resolution นะครับ brightness สองพันห้าร้อย ลูเมนนะครับ brightness นะครับ แล้วก็ ความสว่างนะครับ สองพันห้าร้อย ลูเมน หรือว่าแสงนั่นเองนะครับ แสง สองพันห้าร้อย ลูเมนนะครับ นี่ครับ ปล่อยปล่อยเป็นทางยาวมาเลยครับ ก็สวยสุดยอดนะครับคุณผู้ชมก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ การรีวิวโปรเจคเตอร์วันนี้รีวิวไปหลายตัวนะครับ จาก Sisaket Channel ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ